ได้เยอะคือเขาไม่มีเงินมันไม่มีไพ่เหรียญขึ้นสวัสดีนะเอมี่สวัสดีนะจ๊ะ นะพี่ยืนทองเนียมนะนะคือ มันคนมันไม่มีเงินมาถ้ามาก็อายุน้อยๆแล้วมันก็ไม่มีเงินจริงๆอ่ะนะสวัสดีนะครับนะคุณเอมี่นะ จากเครื่องใหญ่นะครับขอบคุณนะครับ2ดอกกุหลาบนะ คนไม่มีกำลังกันผมพูดเลยตรงๆเลยกล้าพูดแบบไม่อายเอมี่การเงินเงียบค่ะจะดีขึ้นไหม มันต้องสื่อสารออนไลน์กันให้มากกว่านี้การเงินมันเงียบโอกาสดีขึ้นยากหน่อยแต่ว่า มันต้องมองเห็นอนาคตอ่ะคุณต้องมองอะไรที่มันทำออนไลน์นะ เพื่อมองอนาคตอันกว้างนะ ไพ่มันว่างั้นนะ ตอนนี้คุณต้องหัดศึกษาอะไรที่เกี่ยวกับระบบออนไลน์ไว้เพื่อไว้พูดคุยกับคนในที่นี้ก็คืออาจจะต้องหัดทำแบบที่ผมทำในต่อนะ เพื่อเอามาคุยกับคนนะคุณเอมี่ เพราะว่าตอนนี้ มันเงียบหมดเศรษฐกิจมันเงียบเดี๋ยวสวด